Mazda CX-5 2.0S สีขาวสวยๆ เบนซินตัวท็อปครับเพื่อนๆ ใครสนใจปี 15 คันนี้ รถบ้านเดิมๆแท้ๆครับ เปิดเงินสดราคาถูกมากๆเลย ในตลาดขายกันอยู่ 400,000 ต้นนะครับ วันนี้จัดไปในราคาสุดคุ้ม 369,000 บาท แถมนะครับใครที่สนใจซื้อสดวันนี้ ขอราคาพิเศษกับเฮียได้เลย สวยๆครับ สีขาวน่าใช้สุดๆ ประหยัดน้ำมันอีกด้วยสมรรถนะช่วงล่างไม่ต้องพูดถึง เป็นรถที่ได้รับรางวัลมากมายทีเดียวกับ CX-5 เจนนี้ทรงนี้ครับ น่าใช้สุดๆนะครับเพื่อนๆ บางบัวทองใครอยู่ใกล้ รีบนัดหมายมาดูรถได้เลย ส่วนใครอยู่ไกลวิดีโอคอลได้นะครับ สนใจจองผ่านร้านเพียง 1,000 บาท จะจัดสดก็ดีจะซื้อสดก็ได้ครับ ที่นี่นะครับทำไมต้องเลือกซื้อที่นี่ 1. ร้านตรงปก 2. เป็นรถบ้าน 3. ประวัติครบสมบูรณ์นะครับ และ 4 บริการหลังการขายมีการจัดส่งให้ มีการรับประกันนะครับ ตามความพึงพอใจของลูกค้าเลยทีเดียวครับ สนใจครับมาซื้อคันนี้เถอะครับ 0885845375 ครับ